ครับ สวัสดีครับ ที่เห็นอยู่บนหน้าจอตอนนี้นะฮะ ได้มาแล้วครับ imarflex ฮะ กระทะไฟฟ้า imarflex นะฮะ ต้มผัดย่าง ทำอาหารได้ทั้งต้มผัดย่างนะฮะ ภาชนะเคลือบ non-stick นะครับ อาหารไม่ติดเกาะนะฮะ มีพวงสำหรับไข่ต้มด้วยนะครับ อ่า ที่อยู่ตอนนี้นะครับ นี่ผมได้มาละนะ ก็รอบกล่องนะครับ ไม่มีบุบสลายใดๆนะฮะ อันนี้ผมไปซื้อมานะ แล้วก็หยิบมาเลย ส่วนที่เห็นอยู่บนหน้าจอเนี่ย ผมจะบอกว่าที่ Lazada เขาก็มีจำหน่ายอยู่นะ เออ รุ่นตรงกันแหละ มันคือ Electric Pot นะ รุ่น อี พี ขีดกลางนะฮะ เจ็ดสี่ศูนย์ นะครับ อ่า imarflex นะครับ นะ ก็เลยถือโอกาสมา Unbox Review เลย เผื่อใครเล็งตัวนี้อยู่นะ รายละเอียดเขาก็จะบอกขนาดนะ แล้วก็ความสามารถในการใช้งานต่างๆ เนี่ย คือที่ผมตัดสินใจอันเนี้ยนะ เพราะว่ามันสามารถถอดล้างได้ เออ นะ ผมเรียกว่าเป็นคุณสมบัติเด่นเลย แล้วก็ทำได้สามอย่างเลย ต้มผัดนะ ทอด เออ โอเค เดี๋ยวพวกคุณสมบัติผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปก็ค่อยไปอ่านดูแล้วกันว่ามันมีสเปคอะไรบ้างนะ ว่าทำอะไรยังไง ขนาดบรรจุเท่าไหร่ มีการใช้ไฟฟ้ายังไง วัสดุทำมาจากอะไรแบบนี้นะครับ อ่า โอเค เราดูด้านในเลยดีกว่า รอบกล่องไม่มีบุบสลายอะไรละ ผมก็จะแกะละนะ โอเค กล่องเป็นกล่องกระดาษนะ ก็เปิดมาดึงปุ๊บ นี่เปิดได้ละ ก็มีโลโก้ของ imarflex แบบนี้นะ ต้ม ผัด ย่าง แล้วก็มีพวงต้มไข่ให้ด้วย เปิดมานี่ อ่า ห่อด้านในเป็นแบบนี้นะ เออ ดูผมจะได้ของอะไรครบไหม ก็คู่มือการใช้งานนะ ยอดนิยม ก็บอกรายละเอียดต่างๆเลย ว่าเราจะได้อะไรบ้างนะ การใช้งานข้อมูลจำเพาะเรื่องความปลอดภัยการทำความสะอาดนะครับ คู่มือของรุ่นนะครับ ผมวางไว้ก่อน ต่อมา นี่ไม่มีอะไร น่าจะกันกระแทกในกล่อง กันกระแทกในกล่อง ดึงมาทีละอันนะฮะ อ่า จะเป็นชิ้นล็อกเอาไว้นะครับ แล้วก็ค่อยๆดึงนะฮะ อืม โอเค เดี๋ยวอันนี้จะกลัวจะขาดเอาออกมาก่อน ใบรับประกันนะครับ เดี๋ยวเรื่องใบรับประกันมาค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ไป อ่า เขาก็ใส่ถุงมาเรียบร้อยนะ อันนี้น่าจะ ฝากับตัวฝั่งที่เป็นหม้อต้ม ผมวางไว้ก่อน อันนี้พวง ที่ว่าเอาไว้นึ่งไข่นะ เออ ต้มไข่ ต่อมาตัวกระทะนี่ นะ เออ โอเค ดูเบื้องต้นนะ ไม่มีบุบสลายใดๆ เดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดอีกทีหนึ่ง อ่ะ ต่อมา ตัวนี้ อ่า อันนี้น่าจะเป็น ตะแกรงย่างละ เออ นะ ดูเบื้องต้นไม่มีรอยบุบสลายใดๆ โอเคเลย แบบนี้ ต่อมาตัวเครื่อง ตัวเครื่องพระเอกของเรานะ มีสายไฟมาพร้อมนะครับ ใส่ถุงมา อ่า ไม่มีการบุบสลายใดๆนะครับ เมื่อกี้เหมือนจะมีคราบ น้ำมันมั้ง เออ ดูเงาๆหน่อย น่าจะมีเกี่ยวกับน้ำมันอยู่ อ๋อ เขาต้องมีน้ำมันของพวกมอเตอร์แบตอะไรพวกนี้นะ อันนี้ก็ด้านล่างด้านบน อันนี้ก็ ปุ่ม อ่า เรื่องปรับอุณหภูมิความร้อนต่างๆนะครับ โอเค เบื้องต้น unbox ออกมาไม่มีอะไรแตกสลายทั้งสิ้นนะครับ ค่อนข้างโอเค ปลั๊กไฟนะครับ ก็เป็นแบบสามขานะครับ เป็นขากลมนะครับ อ่า สายไฟต่างๆ เดี๋ยวผมขอ จัด ระเบียบนิดนึง จะได้ใช้พื้นที่บนโต๊ะเปิดให้ดูครบๆชิ้นนะครับ อ่า ในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะ เออ เอาที่ไม่จำเป็นออกก่อน โอ้ย กระแทกกันแล้วผม อ่ะ ไหนไม่ได้ใช้เอาออกไปก่อน ในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะฮะ กันกระแทกถุงพลาสติกต่างๆ เอาเข้าที่เดิมนะครับ อ่า เดี๋ยวผมเอากล่องตั้งขึ้นมาวางไว้ก่อน โอเค นะ imarflex ตั้งไว้เท่ๆก่อน เดี๋ยวไม่รู้ว่ากำลังคุยเรื่องอะไรอยู่นะครับ แหม โอเค นะ สรุปนะฮะ ก็คือผมจัดหม้อ imarflex หม้อสุกี้อเนกประสงค์นะฮะ อันนี้บอกว่าความจุ หนึ่ง ลิตรนะฮะ รุ่น อี พี เจ็ดสี่ศูนย์ นะฮะ เผื่อใครไปหานะครับ อันนี้ก็จะมา unbox ไปแล้วนะครับ ลำดับต่อไปฮะ ตัวครับ สิ่งที่คุณจะได้นะครับ มีแน่นอนนะครับ หนึ่ง ตัวเครื่องนะครับ สอง ครับ โอ้ กระแทกอีกแล้ว อะแดปเตอร์นะฮะ ตัวนี้เนี่ย น่าจะเป็นถาดที่เป็นหม้อต้มนะครับ แล้วก็วางไปตรงๆได้เลย อันต่อไปครับ ตัวกระทะนะครับ ถาดนะครับ นี่ เรียบร้อยดีนะฮะ อันนี้เป็นแบบ เอาไว้ย่างนั่นเองนะฮะ เราจะใช้งานเราก็มาสลับวางแบบนี้ แล้วก็ย่างเนื้อสัตว์อะไรของเราก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้ผมวางให้ดูก่อนว่ามันมีอะไรกี่ชิ้นนะครับ อ่า สองชิ้นแล้วนะ ลำดับต่อไปครับ ตัวเอาไว้นึ่งไข่นะครับ เข้าใจว่าตัวที่นึ่งไข่คือวางนี้ แล้วก็ใส่ไข่ลงไป จากนั้นก็ทำการปิดฝาแบบนี้ได้นะครับ ในการนึ่งไข่นะครับ ฝามาก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ อ่า นะ เดี๋ยวเอาอันนี้ออกไปก่อน ชิ้นที่ สุดท้ายแล้วตัวกระทะนี่กระทะเห็นไหม กระทะเอาไว้ผัดนี่นะฮะ เขาก็มีด้ามจับมาอยู่นะครับ อ่า นะ อันนี้ก็ตามราคาเลย ผมได้มา ห้าเก้าเก้า วัสดุอะไรต่างๆนะ ได้มาชิ้นแบบนี้นะ เดี๋ยวตอนทำอาหารมาว่าอีกทีหนึ่ง ก็เป็นกระทะเลย นี่เอาไว้ผัดได้ นะ สำหรับทำอาหารรับประทานได้ แล้วก็เผื่อตอนผัด ฝานี้นะ มันใส่ได้ทั้ง ทั้งสามตัวกระทะเลย นี่นะ ผมขยับให้ดูกว้างๆ นี่ ปะ ใส่กระทะที่เป็นฝาผัด ใส่ที่เป็น กระทะแบบต้ม ใส่แบบที่เป็นทอด นะ พอใช้งานอันไหนเราก็สลับไป นะ อันนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดหนึ่งว่าถ้าคุณทานต้มแล้วอาจจะต้มก่อน เสร็จแล้วก็ค่อยเอาอะไรมาย่างอะไรอย่างเงี้ยนะ เสร็จแล้วก็ทานได้ทั้งต้มทั้งย่างพร้อมกัน แต่ว่าไม่สามารถทำสองอย่างพร้อมกันได้ เพราะว่ามันต้องใส่ทีละอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง ลำดับให้ดีนะครับว่าจะทำอะไรนะครับ จะ ทำการย่างก่อน ต้มก่อน หรือว่าจะผัดก่อนนะครับ แล้วแต่นะฮะ อันนี้ก็เลยมาแนะนำกันนะฮะ วันนี้ฮะ เผื่อใครนะฮะ กำลังหาเตานะฮะ ฟังก์ชันเยอะๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวตอนใช้งานว่ากันอีกทีนึงฮะ อันนี้ผมมา unbox แบบเร็วๆให้ดูนะครับ อะแดปเตอร์ต่างๆที่เขาเอามาให้นะครับ นะ ตอนเก็บมันจะเก็บยังไงได้บ้างล่ะเนี่ย วางเลยได้ไหม เออ มันน่าจะต้องมีลำดับการวางซะหน่อย เออ นะ วางอย่างนี้ก็ได้อยู่ แต่ตัวนี้มันเก็บแบบนี้ไม่ได้ มันตันวางฝามันก็เผยอหน่อยๆ เผื่อใครไปเก็บไว้ในครัวอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ ก็ ประมาณนี้นะ สามฟังก์ชัน สายไฟนะครับ เมื่อตอนต้นผมบอกไปแล้วเป็นขากลมนะ แล้วก็เป็นขาเกลียวๆ ความยาวก็ประมาณนี้ ผมว่าน่าจะมี น่าจะมีเมตรเหมือนกันนะ อืม ไฟฟ้า เออ ห้าร้อยวัตต์นะ แรงดันไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ก็คือเสียบไฟบ้านได้เลยแหละ ลักษณะเนี้ยนะ อืม นะ ทอดต้มผัดนะ เออ อ่ะ ปรับความร้อน ปรับความร้อนได้ห้าระดับนี่ นะ เดี๋ยวตอนเสียบไฟใช้มาว่ากันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมลอง test สักเล็กน้อยดีกว่า ไหนๆก็ unbox แล้ว เผื่อไฟมันใช้ได้ไม่ได้ยังไงจะได้ ไปเรื่องประกันนะครับ แต่ตอนนี้ขอ test ก่อน อ่ะ นี่สายไฟผมนะ ผมเสียบสามขาทดสอบดู ชึบ เสียบไฟที่รางไฟผมเรียบร้อย เสียบเสร็จลองหมุนดูครับ อ่า ไฟขึ้นแล้ว โอเค อ่า หม้อก็จะได้รับความร้อนไปนะครับ อ่า เสียบไฟคือมีสัญญาณไฟขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องความร้อนเนี่ย เดี๋ยวตั้งไว้นานๆแล้วมันร้อนมันยังไง เดี๋ยวตอนทำอาหารว่าอีกทีหนึ่งนะครับ ผมขอปิดก่อนนะครับ อ่า ถอดปลั๊กครับ เพื่อความปลอดภัย เรียบร้อย ไฟติดด้วยนะ โอเค สเปคต่างๆนะครับ อันนี้ของแบรนด์ imarflex นะ เออ ความจุ หนึ่ง ลิตร แล้วว่ามีใบรับประกันในเครื่องนะ แล้วเขาบอกว่าระยะเวลาประกันเนี่ยคือ หนึ่ง ปีนะครับ อ่า เขาก็มีรีวิวของคนซื้อมากมายครับ อันนี้ผมที่หน้าจอเนี่ยอยู่ off หน้าจอนี้นะ อยู่ Official ของ imarflex ที่ LazMall ของทาง Lazada นะ เผื่อใครไปจัดกัน เออ นะ เดี๋ยวตอนนี้ใกล้ๆจะมื้อเที่ยงแล้ว เดี๋ยวผมลองไปทำอาหารอะไรเล็กๆน้อยๆ ลองเทสกระทะดูดีกว่า ทำอะไรง่ายๆ ลองทานดูนะ โอเค คลิปนี้ imarflex เตาเรียบร้อย โอ้ เมื่อ เมื่อกี้นี้ที่เสียบปลั๊กไป <laughs> เตาเริ่มมีอาการร้อนเหมือนกันนะ มีไฟเข้ามาแล้วนะ อุ่นๆนะครับ ผมแตะดูก็เออ ร้อนเร็วดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวตอนทำเต็มๆว่าอีกทีนึง เรียบร้อยครับ imarflex Unbox นะฮะ แกะรีวิวเบื้องต้นได้ของจำนวนเท่านี้ชิ้นนะ ตอนใช้งานว่าอีกทีหนึ่งนะ ชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะฮะ ไลค์ แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้เรานะครับ ติดตามกันนะฮะ ใช้นะฮะ ตัว imarflex นี้นะฮะ ทำอาหารนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมก็กะเอามาใช้เป็นมื้อรายวันมื้อเร็วๆด่วนๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ต้มอะไรผัดอะไรง่ายๆทานง่ายๆนะครับ ช่วงนี้แบบว่าซื้ออาหารทานนี่ราคาก็สูงขึ้นนะ เท่าที่ผมสังเกตนะ ผมไปซื้อตามสั่งราคาก็ขึ้น คลิปก่อนก่อนหน้านี้ที่ผมซื้ออาหารสำเร็จรูปมาทานที่บ้านนะ อืม หรืออาหารตามสั่งอย่างเงี้ย ขึ้นราคากัน เพราะว่าเนื้อสัตว์แพง ผักแพง ก๊าซหุงต้มแพง อะไรอย่างเงี้ยนะ เออ ผมก็เลยต้อง <laughs> ปรับการใช้ชีวิตซะหน่อย ลองทำทานมื้อง่ายๆดูจะได้ไม่ต้องมาซื้อทุกมื้ออะไรอย่างงี้นะ เออ เผื่อควบคุมปริมาณอาหารรสชาติด้วยตนเองด้วยอะไรอย่างงี้นะ นะ โอเค เรียบร้อยฮะ ครบถ้วนแล้วนะ เผื่อใครไปจัดกัน นี่จบนะ ลากันไปด้วยภาพนี้นะฮะ เผื่อทำสุกี้ชาบูทานเองที่บ้านแบบตามรูปไม่รู้ได้เหมือนในรูปหรือเปล่า <laughs> เครื่องเพียบเลย คลิปนี้ฮะ ลาไปก่อนนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ